เอ้ว้าวทุกคน สวัสดีเนาะ เย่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  ไอ้นี้คือคราว วัวนะครับวัวตีกลอง ลุงเอาทำไมไม่มีเสียงดนตรีมาเนี่ย และนี่ก็จะเป็นเจ้าอูฐ ไอร่อนแมน โอ้โหนี่เจ้าเจ้าวัว เจ้าวัวตีกลองให้ ไอร่อนแมน ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ นี่เขาจะมาหมุนตัวอย่างนี้วะเนี่ย เหมือนขาเขามีปัญหาอะไรข้างหนึ่ง ทำไมไม่เดินไปข้างหน้า โอเค เอ้นี่มีจักรยานด้วยทุกคน ปีกปีกหลบทางจักรยานเขาหน่อย โอ้นู่นไปนู่นแล้ว จักรยานไปนู่นแล้ว โอ้ โอเคล้มซะแล้วนะครับไปไม่รอด โอเค bye bye